สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดใน3โลกกันนะครับ นี่กล่องก็เป็นอย่างนี้ นี่เส้นมาม่านะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย นี่ แล้วก็มากินกันเลยครับ เส้นสีดำแบบนี้เลยครับ เผ็ด น้ำตาออกเลย กินไม่ออก คำแรกก็เผ็ดมากเลยครับคนดู นี่ครับก็คือนมนะครับนมวัว นมมันแก้เผ็ดได้นะครับ น้ำตาไหลเลยเผ็ด แล้วก็มากินกันเลยครับ หายเผ็ดแล้ว ก็กินต่อ มันเผ็ดจริงๆครับ คำที่สองก็ความรู้สึกเหมือนเดิมครับเผ็ดเหมือนเดิมเลย ไม่ไหวแล้วครับทุกคนมันเผ็ดมากเลย ใครที่อยากลองชิมแล้วก็อยาก ชิมรสชาติเผ็ดๆเหมือนโบนัสก็ไปหาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะ แล้วก็ร้านค้าทั่วไปเลยนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆเผ็ดมาก ไม่ไหวเลย มาลองดูไหมหอม
ลองดูเธอก็น่าจะเผ็ดแล้วแหละ
สำหรับวันนี้โบ๊ทขอลาไปก่อนนะครับ